ครับสวัสดีครับผมป่าชูวัฒเวกนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมลูกเขยกับลูกสาว มาดูรถชนนะเมื่อคืนนี้มุดเข้าไปใต้ รถสิบล้อเลย
อืมจริงรถสิบล้อวัตถุไวไฟ
เนี่ย ก็ตายปาฏิหาริย์ก็ บารมี พ่อปู่ ตากสินนะครับ สมเด็จเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณคุ้มครองนะเนี่ย เพราะเหรียญเนี่ยเพิ่งให้ลูกเขยกับลูกสาวมาหยกๆเลย เนี่ยมาดูเหรียญกันเนี่ยเพิ่งให้ลูกสาวมาไว้ใช้กับลูกเขย
อยู่ในรถ
เนี่ยอยู่ในรถ รอดตายแบบปาฏิหาริย์เลย ยังไม่ได้เลี่ยมเลยอยู่ในรถ
อยู่ในกล่อง
หมด ยับทั้งคัน
อืม
ครับ ก็ใครเป็นเจ้าของอู่นะครับ มาเนี่ยลูก ใครเป็นเจ้าของอู่ก็ใครเป็นเจ้าของอู่ถ้าเห็นการทำงานของผมอยากจะช่วยผมก็ติดต่อมาได้นะครับเพราะตอนนี้ น่าจะซ่อมไม่ต่ำกว่าแสน ตอนนี้ถ้ามีนี่ก็ลูกสาวผม ลูกสาวคนโตผมนี่ก็ลูกเขย นะครับ ก็ ถ้ารักในการทำงานผมถ้าอยากจะช่วยก็ หาอู่ที่ราคาถูกๆหน่อยนะครับ ช่วยเหลือกันหน่อยใครที่เป็นเจ้าของอู่แล้วก็เป็นเพื่อนผมใน Facebook นะครับติดต่อผ่านไปทางผม ว่าจะเอารถลูกสาวเข้าไปซ่อม ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูรถด้านในนะครับ
เปิดประตูไม่ได้เลยเปิดข้างหลัง
เปิดเปิดไม่ได้ อันนี้พาเขาไปถ่ายรูป
ดูถุงลมนะครับดูพวงมาลัยยู่ลงมาเลยนะครับ โทษนะครับ
นี่นี่คุมไว้เดี๋ยวพ่อ พี่ออดคนเดียวว่าอยู่แล้วมั้งพี่ออดเขารู้จักนายตำรวจใหญ่ๆ
ถุงลมระเบิดสองลูกเลยนะครับ
ช่วงหน้าช่วงหน้าพ่อมีนี่อยู่ ลูกน้องมันวิ่งอะไรที่เชียงกงอยู่ผมก็โทรหามัน
ถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนรู้จักในเชียงกงมันก็จะได้อะไรราคาถูก
ราคาถูก ครับ ไอ้อ้ามมึงถ่ายอะไรอ่ะ
ก็ถ่ายรถอยู่นี่
ขายรถ
มึงไม่ถ่ายกูหรอกกูจะพูดถึงอ้ามมันวิ่งอะไรเชียงกงอยู่ไง ไอ้อ้ามไอ้อ่านไอ้ก๊อฟดูถ้าดูไลฟ์สดพี่แล้วก็ ดูอะไรเชียงกงหน่อยแล้วรถรถรุ่นอะไรลูก
อามิล่า
อามิล่า
นิสสันนิสสันอามิ
นิสสันอามิล่าดูช่วงหน้าติดประสานให้พี่หน่อยรถลูกสาวพี่เองลูกสาวคนโต มันมุดสิบล้อเมื่อคืนนี้ไงแต่ตัวไม่เป็นอะไรเลย
อืม
พอดีก็ได้เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะเพราะปู่คุ้มครอง
อืม
ไม่ไม่ถลอกไม่อะไรเลยครับ
ไม่ถลอกไม่เป็นไรไม่มีรอยเลย
ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โห เหลือเชื่อจริง
ไม่ไปหาหมอไม่ไปด้วยแล้วไม่เป็นไร
เนี่ยให้ไปหาหมอยังไม่ไปเลยบอกไม่เป็นไรเลย นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นโฟมกัน
ไม่รู้
เอ้ย
กระแทกตรงตรงนี้
โฟมกันกระแทกข้างในไงครับพี่
ไอ้ตรงกันชน
มันใส่แล้วด้วย
เนี่ยไออ่านเว้ย อ้ามอ่านก๊อฟดูพี่ไลฟ์สดอยู่ก็ ไอ้อ้ามมันวิ่งอะไรเชียงกงอยู่อ่ะ ครับใครรู้จักก็ประสานช่วยประสานให้ผมหน่อยจะขอซื้ออ่าช่วงหน้านะครับ
อากอเปล่าหรือพี่ก๊อฟไม่ใช่คนละก๊อฟ
ใช่ ไอ้ก๊อฟลูกน้องพ่อ พวกนี้มันวิ่งอะไรอยู่ไงครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครรู้จัก อ่า ผู้ใหญ่ในร้านเชียงกงหรือว่าอันก็ได้หรือว่าอ้ำก็ได้ใครก็ได้ที่ประสานได้ก็ติดต่อพี่มาหน่อยโทรหาพี่โดยตรงเลย ฝากไว้แค่นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเช่าเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินกันนะครับ
อืม
จะได้ปลอดภัยนะฮะ
เช่าไว้เลยจะได้ปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัยครับ คุ้มครองคุ้มครอง
ปลอดภัยแน่นอน
นะครับ
นี่ลูกเขยผม
นี่นี่เหรียญแจกใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
เหรียญแจกด้วยโอ้
ใช่ โอเคนะครับ ฝากถึงพี่วิทย์ว่าเหรียญคุณแน่จริง โอเคนะพี่เดี๋ยวไปก่อนครับเดี๋ยวดูรถให้ลูกสาวก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ